เผยข้อมูล OPPO เตรียมเปิดตัวผลิตภัณฑ์เรือธงถึง สี่ ตัวในเดือนตุลาคมนี้ มีข้อมูลว่าทาง OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวเรือธงแบบจัดเต็มที่ประเทศจีนในเดือนตุลาคมนี้ครับ โดยจอมแม่นอย่าง Digital Station ได้โพสต์บนไหวโบว่าจะมีถึง สี่ อุปกรณ์ที่รอเปิดตัวอยู่ครับ ตามรายงานเผยว่า OPPO เตรียมที่จะเปิดตัวแท็บเล็ตรุ่นใหม่อย่าง Pad สาม และหูฟัง Enco เอ็กซ์ สาม คู่กับ Find เอ็กซ์ แปด Series แต่เขาก็ไม่ได้ยืนยันเวลาที่ชัดเจน ในการเปิดตัวจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้จะเป็นตัวท็อปของแต่ละสายของ OPPO ครับ โดย OPPO Find เอ็กซ์ แปด และ Find เอ็กซ์ แปด Pro จะใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี โดยรุ่นเริ่มต้นจะใช้หน้าจอแบนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว และรุ่น Pro จะใช้เป็นจอโค้งขนาด หกจุดแปด นิ้ว ซึ่งฝั่งสมาร์ทโฟนจะได้เลนส์หลักเลนส์ ultra wide ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนรุ่นธรรมดาจะได้เป็นเลนส์ telephoto สาม เท่าเข้ามาครับ และรุ่น Pro จะได้เลนส์ periscope สิบ เท่า ส่วนสเปคของฝั่ง Pad สาม จะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม Leading Edition ให้แรมมาที่ สิบหก กิก ส่วน ROM หนึ่ง เทราไบต์ รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย ColorOS สิบห้า และ Enco เอ็กซ์ สาม จะได้ driver เบสแบบคู่ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร พร้อมด้วย tweeter รองรับการตัดเสียงรบกวนสูงสุด ห้าสิบ เดซิเบล และมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบห้า ด้วยครับ